ลับง่ายๆนะคะ การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในโลกใบนี้ เราอยากให้โลกใบนี้ปฏิบัติกับเรายังไง เราอยากให้โลกใบนี้มอบสิ่งดีๆหรือสิ่งไม่ดีหรืออะไรก็ตามให้กับเรา สิ่งที่เราควรจะทำก็คือปฏิบัติและก็ให้ตัวเองก่อน เราเป็นเจ้าของร่างกายชีวิตจิตใจความคิด เราจงเลือกและลิขิตที่จะปฏิบัติกับตัวเราเองในแบบที่เราปรารถนาที่เราต้องการ เราทำกับตัวเองยังไง โลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้ก็จะปฏิบัติเช่นเดียวกันกับที่เราปฏิบัติกับตัวเองเราดูแลตัวเองดีโลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้ก็จะส่งแต่สิ่งดีๆมาให้เราแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยตัวเองไม่สนใจไม่ดูแลไม่อะไรเลยโลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันกับที่คุณปฏิบัติกับตัวเองแล้วคุณรู้หรือยังว่าการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือการจะสร้างชีวิตคุณต้องเริ่มต้นยังไงทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณ